ตอนนี้ บ่าวจันจากสปป.ลาวนะครับจะโชว์ฝีมือนะครับ หว่านแห เอาเลยตรงนี้นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วนู่นเลย โอ้โห ฝีมือขนาด <laughs> เอาเลย เอาเลย เร็วๆ นะครับ ขึ้นมาลุ้นกันรอบนี้จะเป็นยังไง ไม่ได้สักตัว
บ่มีสักตัว
เรียบร้อย ไม่มีหอยด้วย นั่นนะหอย
หอยใหญ่
<laughs> บ่ต้องเข้าไปใกล้ กะว่าเสือกฮอดนะ โยนไปเลย <laughs> ตลอด <laughs> เอาขึ้นเลย หม่องนี้น้ำมันตื้น
บ่ได้แอบมัน
โอ้ย นั่นๆๆ เร็วๆๆๆ ติด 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 ปลานิล โอ้ เดี๋ยวมาตอนนั้น
ใส่ละปลา
ได้แล้วเนาะ นั่นดิ นะ ปลานิลน่ะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหูด หัวน่ะ ว้าย เห็นบ่ หว่านแหบ่ค่อยแตกก็ได้เนาะ ลองเบิ่งเนาะ
มันมีสองตัวนี่
สองตัว
เออ ตัวนี้ตัวน้อย
เดี๋ยวเอาตัวนั้นละ นี่ครับ รอบนี้ครับ ปลานิล
ตก
ลงแล้ว เดี๋ยวหลุด ยัง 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 ตกลงน้ำจุ่มเนี่ย บ่ได้ซ้ำ เอา
ใช่ตัวน้อย
ตัวน้อยบ่ย่างมัน ย่างมันนั่นน่ะ ตัวน้อยอยู่ ปล่อยรถ ปล่อยรถ เนี่ย หม่องนั้นแม่คือขึ้นดีเด้อ แต่มีหินน่ะ
แค่มันคือบ่ออกวะ
สัน เอาขึ้นมาเลย เอาขึ้นมาเลย รูดขึ้นมาเลย
ก่อเสือกไหม
นี่ นี่ โอ้ย โยนแฮงกู
มันแตกอะ
ขึ้นไหม ขึ้นไหม ขึ้นเลย
โอ้ น้ำตื้นๆ เลย
น้ำมันตื้นเนี่ย ลงฮอดพื้นเลย เห็นมัน ขี้ตมดำเลย รอบนี้ รอบนี้บ่ติด จานเนี่ย
จังที่บ่
เออ นั่นละ เออ นี่ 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 กำลังไปได้สวย เอาเลย เอาเลย เร็วๆ ตอนเช้านะขึ้นเร็วๆ
บ่มีนะ
โน้ บ่มี
เงียบที่ดี
หว่านบ่ถึงหม่องวันนี้ หรือมันปานมุดตมอะ
มันไม่พอตู มันจะขี้เหงื่อ
สั้นขี้เหงื่อลงรถ